ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซอกุ้งลำพูน Official นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ก็ได้กับข้าวเมกซอกุ้งช่องเรางดดราม่างดเปรียบเทียบนะคะด่ามากูด่าสวนนะ ไปแล้วค่ะไปหาลูกหาเต้าแล้ว แพทเทิร์นกูนี่แหละ Happy birthday to you Happy birthday เสียอีกแล้วเนาะ หายากเด้อ
กระดาษเขาซูดกันเลยวะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเขาถ่ายงานอยู่
อ๋ออ๋อเหรอ เสียว
ถ่ายงานอยู่
คุณยาย คุณยายหรือคุณย่าบอกคุณย่าสิ
สวัสดีค่ะ
คุณยายทำไมย่าจะหลอกคุณย่าตัวนี้ แม่ไปไหนเนี่ย แม่หน่อยไปไหน แม่หน่อย
การมาแล้ว
นี่บลงมาเสียเงินหมื่นเลย
เขย่าเขย่าเขย่า อ้าวเป็น
เสียเงินหมื่นนะ
ยังการเข้าเขย่าขวด เปิด
<laughs> ฟังแล้วบอก
เมื่อวานใครลืมรองเท้าสีฟ้า
พ่อพ่อการปังหรือย่าปัง ใช่ไหมเออ
ทั้งคุณย่าทั้งพ่อการ
แสดงว่าวิวพ่อวิวพ่อการขึ้นแต่คุณย่าปังก็ขอบคุณนะคะ
รองเท้าใคร
ก็จะไม่ได้จ่ายค่าปังหรอกเนาะ
อิงไม่ใส่ของเขาธรรมดาเมื่อวานเราใส่อิงใส่คู่นี้ เมื่อวานเกือบไผ่สีฟ้านะ เกือบผ้าใบนะไหม
ของพี่หมอน
ฮะ
ไม่เลยหมอน
ที่ลืมไว้นะ
ห้องหมอนบอ ใครอีเดียวนะ ฉันมาเสียบออกมาแล้ว
สู้แล้วล่ะนี่ได้ซื้อไหม ลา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 
ฉันเกือบบอกเอามาแล้วแต่ว่าฉันเอามาคือเก่า
ลาพอกาใช่หัวขวัญตลา
เกือบแล้วเกือบอีหลีฉันว่างไว้รอบนึงแล้วฉันโมมั่นใจโอ้เดี๋ยวมันมันมีเจ้าของหรอก ไอพี่เปียวกลับบ้านก็ได้
สวยสวย โอ๊ยต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดเฉลียชัดชัดชัดทำมันอืด
ของไหวพระอยู่
บูบักกันต่อเฮ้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  กันตายเฮ้
กำลังจะตาย กำลังจะตาย กำลังจะตาย
ดูแบบมันจะหมดตอนไหน
เพิ่นก็บ่ได้บอก
บอบอเบิด
เช้า
บอ
เราไม่ได้แจกเลยจ้ะ ปกติถ้าอยากให้หนูไปอย่างนั้นอ่ะ
บอ
ต้องบอก
ล่าล่า ล่า บ่แม่นหาล่าล่า
ถ้าแม่หน่อยแม่มาก็
แต่ว่า เบิดบ่เบิด แต่ว่าจะสิเบิดได้
ค่อยหมานกับดาวเท่าไหร่
ลายย่อยไป แม่นบ่ สุรสน้ำลายลายย่อยปะเนี่ย
อัน
แบดเบิร์ด <laughs> นี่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 เคลียร์กับพ่อจิตตากันนี่ เราสอนความเนี่ย
ตาของนางแล้วอาจ แม่หน่อยมาแล้ว
มากันดีแล้วจะได้เงิน
แม่มาได้ใส่ แม่
ปรับของแม่ไปยิงปืนมา แม่ไปยิงปืน
แม่ไปใส่มา
แม่บ่ทันได้ไปใส่ อยู่ในรถมันจะลง
แม่ไปยิงปืนมา
แม่ซ้อมลำอยู่บอกได้ที่ล่ะ
ไปยิงปืนวะ
แม่ซ้อมลำอยู่ว่าซั่น
แม่ไปยิงปืนมา
ประวันล่ะ
ประวัติไปหาแม่
ประวันกับแม่ซ้อมคือกัน
เอา พอหยุด
ประวัติไปหานมแน่นอนเลย
โอ้ยเสือคูอีกแล้ว สิมีจักมือบอที่บ่ใส่เสือคู มือหนึ่ง
ห้าสิบละได
มือหนึ่งมือหนึ่งที่บ่ใส่เสือคูได้บ่จ้า
สิบเก้านาฬิกาห้าสิบแล้ว
คุณน่ะคุณน่ะโอ้ยโอ้ย
จับมือกันนั่งหอมแก้มหอมแก้ม
โอ้ ย โอ้ยหอมเลยหอม
หอมเลยหอมเลยหอมเลย โอ้ยเหนื่อยเลย
ยังพ่อ
พ่อผิดปกตินะแม่
เหนื่อยเลย บอกเนาะ
พ่อพ่อจะไปใส่
ตอนจะไปหานั่งกิน
พ่อมีชุดที่บ่คู่กันบ่จ้ะ
เอา
มีชุดที่มันบ่คู่กันบ่
เอา พ่อ
อีกสามก็เพิ่งจะทุ่มอยู่ซ้อมแดนเซอร์อยู่ ยังไม่ถึงสองทุ่มเลยล่ะ
อุ้งอิงถามพ่อดูมีชุดที่มันบ่คู่กันบ่มีจักมือบ่ที่สิใส่บ่คือกัน
เช็คจะได้ก็เช็ค
อ่าขึ้นนั่นดีเสียคุณครูมาติด เออคุณครูแล้วนะ
เด็ดจ้ะ
วันนี้แม่ครูมีอะไรมาสอนคะ สอนทั้งวันแล้วแม่ครูนะ
วันนี้ทั้งวันค่ะผมก็เป็นทั้งวันแบบ
ไปเติมยังอีก
ได้ยังได้ยังแม่ครูได้ยัง
มันเย็นนะแม่อ๋อ
พ่อจะกินบ่
เหมือนมา
พ่อจะกินบ่
ลูกศิษย์ดื้อไหม
สิบ่ดื้อดอกมันคุ้มหลอกมันมือมันขึ้นนะลูก
อ้าวผู้จัดการมาเดี่ยวสวัสดีครับ
ดีเด้ออารมณ์บ่ดีอยู่
เอา
ยังมาหา
อีก เดี๋ยวเป็นหยังเป็นหยัง
กลับมาหากันแหน่
นั่นนั่น
กลับมาหากันแหน่กับมาเลยเดี๋ยวนี้ เอา
เนอะ อันนี้เพลงของใครที่ใครร้องแก้ม
ไม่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 
หมอนอิงก็ได้แม่หน่อยก็ได้
ไม่
กันไปแต่บอลกันไปแต่พูดเหงาแล้วมัน
ก็เขารักหนูเนาะ เต้นเต้นสากเพื่อเห็นความสวยเขาจากเขา
ได้ปากคนอยู่ใส่อยู่
เราสวยไง
คุยคุยกับพี่หมอนเอาเลยจ้ะ
พี่หมอนแต่เขายิงไม่ไปเราไป เห็นหน้าเห็นปะ
มาแบ่งกันกินเท่า
เข้าบ้าน
ไปตาเขาไปสากไปก่อน
เข้าบ้านจะเอาเงินหมื่น
ใครบอกใคร
มันต้องไปด้วยกัน
ไปเดินหาเขาไปเพิ่นเห็น
ไปอะไร
ไปทำบุญ
เข้าบ้านจะเอาเงินหมื่นเร็ว
ไปให้ไปให้อันอันโคศกเห็นหน้าเขาจะเข้า
หาไป
โคโจไม่สบายดิ
ไปเขาไปโซ่ความสวยเขาแต่
จะไปพร้อมพ่อจู
เขาโจแม่ก็เดินกันตัว
มาแล้วนี่เด็ก
ห้านาที
คือพี่มาเดียวกันบอสโจแล้วก็ตั้งภาษา
ห้านาที
ถ้าพ่อสบาย
แล้วไม่สบายไอ้เสียงเสียงแล้วพูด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 
สี่นาที
มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ ว่าไง
วันนี้เน็ตประเทศใดใส่ได้จ้ะ
ได้ในเบิดประเทศค่ะ
เอเอสประเทศหยัง ประเทศใด
เอ๊ะ ถูตาม
ไม่รู้ตอนนี้ใช้ดีแท็ก ไม่รู้ใช้เงินเติมอะ
ว่าหลวงพ่อฝากฝากไปไหม ด้วย
ห้าสิบหกล่ะ
อ๋อ นี่แหละเดี๋ยวก็ซาวแล้ว
สิบเจ็ดห้าเจ็ดล่ะ
ไม่ไม่ไม่หน่อยเข้าไป
ห้าสิบเจ็ดล่ะยังบ่ยังมาหาเขาอยู่ ยังนั่งเสืออยู่
มาแล้วพอแซมคนยังไม่เออ บักเวอร์บ่
ว้าบอกคอแม่
แล้ว
ห้าสิบแปดแล้ว
ทีมงานหาของปลา